คิกบ็อกซิ่งครับฟ้าจรัส ส.เดชะพันธ์ คุโรดะ นาโอยะนักมวยญี่ปุ่น ยกสุดท้ายยกที่ 3โดนแล้ว โดนมากเลย อ้าวขาไม่ดีขาไม่ดี ยกที่ 3ครับ ฟ้าจรัส ส.เดชะพันธ์ ก็ ชนะน็อก คุโรดะนาโอยะไป ในยกสุดท้าย เราดูประกาศอย่างเป็นทางการ เนี่ยสารวัตรเชษฐ์ ก็ดีใจ ส่วนใหญ่เนี่ยทั้งมวยในค่ายทั้งมวยไทยมวยเทศชกรายการเดียวกันแล้วชนะรวดเนี่ย เขาจะวิ่งกลับค่ายครับ
Ladies and gentlemen, after 43 seconds in the third round, your referee has called a stop to this contest. Your winner, by way of knockout, Fah